และจากกรณีการออกหมายจับนายวิรพลสุขผลหรืออดีตพระเณรคำเนื่องจากกระทำความผิดวินัยสงฆ์และอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีรวมทั้งพบว่ามีการรับเงินบริจาคเงินจำนวนมากนี่เป็นข้อสังเกตที่ว่าเงินเหล่านี้นั้นได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่นะคะ
ครับขณะเดียวกันนะครับก็มีผลสำรวจความคิดเห็นของเยาวชนถึงกรณีนี้นะครับโดยพบว่าเยาวชน51%เริ่มหมดศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับแต่ว่าจากการสำรวจของทีมข่าว ThaiPBS นะครับยังพบว่าวันนี้ก็ยังมีเยาวชนเข้ามาทำบุญในวันอาสาฬหบูชาถึงแม้ว่าบางส่วนนั้นจะเชื่อว่ามีพระทำผิดวินัยอยู่จริงแต่ก็ยังมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยู่ครับติดตามจากรายงานของคุณ Benjapot Thipkamonsang ครับ
เยาวชนจำนวนไม่น้อยยังคงเข้าวัดทำบุญกับครอบครัวในวันอาสาฬหบูชา แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีข่าวของอดีตพระสงฆ์ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ผลสำรวจความคิดเห็นของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือมสวโพลจากกลุ่มตัวอย่างที่เป็นเยาวชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมากถึง51%ที่เห็นว่ากรณีของนายวิรพลสุขผลหรืออดีตพระเณรคำส่งผลกระทบต่อความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ขณะที่เยาวชนคนนี้ยอมรับว่าแม้จะมีพระบางรูปกระทำผิดวินัยสงฆ์แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความเลื่อมใสในพุทธศาสนาลดลงซึ่งส่วนตัวมองว่าการกระทำของพระแต่ละรูปนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคล
พระทุกท่าน ก็ มีบางคนก็ เป็นพระที่ดี สำหรับคนไทย บางท่านอาจจะไม่ดี เราอาจจะไม่เห็นเราอาจจะไม่รู้ เราอาจจะที่จะไม่รู้ถึงแต่วันนั้นก็ มันขึ้นอยู่เวรกรรมที่ เขาทำเอาไว้
สอดคล้องกับเจ้าวาดวัดเสมียนนารีที่มองว่าพระสงฆ์ที่กระทำผิดวินัยเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นซึ่งเชื่อว่าพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ทราบว่าพระสงฆ์รูปใดประพฤติดีประพฤติชอบส่วนการทำบุญต้องทำอย่างมีสติพิจารณาถึงหลักเหตุผลไม่เดือดร้อนตนเองจึงจะเป็นการทำบุญที่ถูกวิธีและได้บุญกุศล
ญาติโยมที่มีศรัทธาในพุทธศาสนาเข้าวัดทำบุญสุนทานเนี่ยก็ยังคงปฏิบัติเหมือนเดิม ไม่ได้ไป ติดใจกับข่าวที่เกิดขึ้น เพราะว่าผู้ที่มีศรัทธาจริงๆน่ะ เขามองข้าม พวกข่าวทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วเพราะเรื่องการทำดีทำชั่วอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา มันมีคนที่จะทำผิดทำไม่ดีเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าส่วนมากพระสงฆ์ส่วนมากเนี่ยยังทรงไว้ซึ่งพระศาสนารักษาพระศาสนาทำกิจพระศาสนาเนี่ยยังมีอีกเยอะ แล้วก็ญาติโยมที่เข้าวัด เข้าวาทำบุญสุนทานเนี่ย ก็จะทราบดี
มสวโพลยังเผยผลสำรวจความคิดเห็นของเยาวชนต่อการรับรู้ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชามีมากถึง75%ขณะที่เยาวชน52%ทราบว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาและ73.5%ที่ตั้งใจจะไปทำบุญใส่บาตรกับครอบครัวมีเพียง47%ที่ยอมรับว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันสำคัญทางศาสนา Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน